ก่อนจะเข้ารับชม รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ผลิตคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ
อ่านะครับวันนี้มีชุดนี้มานำเสนอนะครับเป็นชุดของ เค แอล เอ็กซ์ นะครับตัวนี้เป็นชุดทางเดิน ไอ ดี ระบบจ่ายน้ำมันด้วยคาบูยูมาตัวนี้เป็น UMA V สาม นะครับตัวนี้เป็น สามสิบสอง มิลตัวนี้จะเป็น body คาบูที่ใหญ่ขึ้นกว่าของเมื่อก่อนที่เคยทำนะครับที่มันเป็น วี หนึ่ง วี สอง นะครับตัวนี้ body ใหญ่ๆขึ้นปากตรงนี้นะครับปากด้านนี้จะโตอยู่นู่นนะครับใช้ท่อยาง สองจุดสอง นิ้วนะครับทางเดิน ไอ ดี แก้ไขใหม่ทำใหม่หมดนะครับแก้องศาขยับองศาทำใหม่เซตใหม่นะครับตัวนี้ก็จะใช้คอลีดเป็นแบบนี้นะครับครบชุดนะครับตัวนี้เป็นงานครบชุดสำหรับทางเดิน ไอ ดี เค แอล เอ็กซ์ นะครับตัว หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเป็นระบบคาบูเรเตอร์นะครับตัวนี้ที่เลือกใช้ก็จะเป็นคาบูยูมาแท้ สามสิบสอง มิลนะครับตัว body นี้จะมีสองสเปคให้เลือกนะครับมี สามสิบสอง กับ สามสิบ มิลนะครับอ่าสามสิบสอง กับ สามสิบ มิลจะแตกต่างกันที่ body รูข้างในนี้นะครับแต่ body ภายนอกหน้าตาเหมือนกันนะครับแตกต่างแค่รูข้างในด้านหลังตัวนี้นะครับด้านปากนี้ก็เท่ากันนะครับตัวนี้เป็นคาบูแบบคาบูเหลี่ยมนะครับเป็นยูมาแท้นะครับตัวนี้รับประกันได้เลยว่าเป็นยูมาแท้ ตัวนี้นะครับมีแป้นรองไฟเบอร์ให้หนึ่งตัวนะครับตัวนี้ตัวนี้มีความจำเป็นนะครับที่ต้องใส่นะถ้าเราไม่ใส่แป้นรองตัวนี้นะครับความร้อนที่จากเครื่องยนต์จากฝาสูบนะครับมันจะขึ้นมามันจะขึ้นมาทางคอไอดีนะครับแล้วทีนี้จะทำให้ท่อยางตัวนี้ เรานะครับไม่ทนครับแล้วก็อาจจะฉีกขาดได้ง่ายนะครับเพราะว่าท่อยางตัวนี้เป็นท่อยางที่ออกแบบมาสำหรับทนความร้อนและทนน้ำมันครับ แต่ตัวนี้ตัวนี้นะครับเมื่อก่อนเราไม่ได้ใส่แป้นรองไฟเบอร์นะครับแต่ตัวนี้เป็นงานอัปเกรดใหม่นะครับต้องมีแป้นรองไฟเบอร์แบบนี้เข้าไปด้วยนะครับสำหรับรถท่านใดนะครับที่ยังไม่มีนะครับก็แนะนำให้ซื้อแป้นรองไฟเบอร์ตัวนี้ไปรองที่หลังคอลีดนะครับ เพื่อช่วยให้ความร้อนที่มันมาจากเครื่องยนต์ไม่ขึ้นมาที่คอลีดนะครับถึงแม้มันขึ้นมานะครับมันก็ขึ้นมาไม่มากครับเพื่อช่วยในให้ค่าออกเทนที่ คาบูจ่ายน้ำมันไปให้ช่วยในค่าออกเทนไม่หายไปนะครับ แล้วก็รถก็จะไม่เหี่ยวท้ายในรอบสูงๆหรือว่าเวลาเครื่องยนต์ร้อนๆครับรถจะไม่ค่อยเหี่ยวนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะไม่นำความร้อนขึ้นมาเยอะแบบที่ว่าถ้าเราไม่ใส่ความร้อนจะขึ้นมาเยอะแต่ถ้าเราใส่ความร้อนก็จะลดน้อยลงไปนะครับ ตัวนี้ท่อกรองเดินองศาใหม่ เดินองศาใหม่ แต่ตัวนี้ก็เอาไปใส่ที่หม้อกรองเดิมได้นะครับ ตัวนี้ใส่ที่หม้อกรองเดิมคว้านเหมือนที่เราเคยทำเมื่อก่อนที่เมื่อก่อนจะเป็นท่อกรอง ไอ ดี เป็นสแตนเลสเหมือนกันแต่เป็นสองนิ้วนะครับ แต่ตัวนี้ขยับสเปคมาเป็นสองนิ้วสองนะครับใหญ่กว่าเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าเรายังใช้สองนิ้ว แต่ว่าถ้าเราใส่คาบูยูมาตัวนี้นะครับคาบูยูมาตัวนี้ body ใหม่ตัวใหม่ วี สาม ปากตัวนี้ใหญ่กว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องทำทางเดิน ไอ ดี ใหม่นะครับ เพื่อเพิ่มทางปากตรงนี้ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับตัวนี้ ส่วนท่อยางตรงนี้ก็ยังเป็นท่อยางที่คว้านปากขนาดเท่าเดิม แต่เราตัดให้ลึกกว่าเดิมนะครับ ตัดให้ลึกกว่าเดิมเพื่อให้ท่อเลสมาสวมกับท่อยางตัวนี้ได้ แต่ตัวนี้จากสองนิ้วก็ขยับมาเป็นสองนิ้วสองนะครับ ท่อยางตัวนี้สองนิ้วก็เป็นสองนิ้วสองครับ ปลอกรัดสแตนเลสที่ทางร้านใช้ก็เป็นอย่างนี้นะครับนี่ เป็นปลอกรัดสแตนเลสนะครับ ไม่ได้เป็นงานเหล็กนะครับ ต้องใช้เป็นสแตนเลสนะครับ ถึงจะดีทน ตัวนี้ก็เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ เป็นปลอกรัดแบบสแตนเลสทั้งหมดเลย ทุกส่วนเป็นสแตนเลสเราจะไม่ใช้เป็นปลอกรัดแบบเหล็กนะครับ เฉพาะท่อกรองตัวนี้นะครับ เวลาติดตั้งเข้าไปนะครับ กับคาบูชุดนี้นะครับ แนะนำนะครับถ้าจะใช้นะครับ ท่อกรองขนาดที่มันโตขึ้นนะครับ ถ้าอากาศไหลได้ดีขึ้นไหลได้เยอะขึ้นคาบูจ่ายน้ำมันได้เยอะขึ้นนะครับ ยังไงนะครับรถก็แรง รับรองว่าแรงกว่าเดิมที่เคยใช้แน่นอนนะครับ เพราะว่าอากาศเข้าได้เยอะ น้ำมันจ่ายได้เยอะรถกินได้เยอะ ยังไงก็แรงกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ตัวนี้จะมีสองสเปคอย่างที่แจ้งไปนะมียี่สิบเอ่อมีอ่าสามสิบมิลกับสามสิบสองมิล body เดียวกัน แต่ถ้ามันเป็นสามสิบสี่ สามสิบหก ปากทางด้านนี้จะใหญ่ขึ้น แต่ว่า body ก็ใหญ่ไปตามนะครับ แต่ถ้าสำหรับรถ เค แอล เอ็กซ์ ที่จะเซตแบบนี้นะครับ แนะนำให้ก็จำกัดอยู่แค่สามสิบสองมิลพอนะครับ เพราะว่า body มันใหญ่นะครับ เวลาใส่ผมกลัวมันไปเบียดโครงเบียดอะไรนะครับ ก็เลยต้องจัดเป็นเซตนี้ไปให้นะครับ นี่ นี่จัดเป็นเซตแบบนี้ไปให้ ถ้าเปลี่ยนคาบูแต่ไม่เปลี่ยนท่อเลสมันก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าไอ้ท่อยางที่เคยใช้สองนิ้วมันใส่ตัวนี้ไม่ได้ครับ ถึงใส่ได้มันก็ยัดยากครับ แต่ ประเด็นสำคัญคือถ้าจะใส่ชุดนี้ครับ ไอ้เหล็กที่เว้าที่อาที่เขาดามตรงโครงมานะครับ ไอ้เหล็กแบนๆตรงนั้นนะต้องตัดทิ้งเว้าไปครับ เดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดูนะครับว่าเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราต้องตัดนี่ครับนี่แบบนี้เลย แบบเนี้ยคือเราต้องตัดออกไป แต่เสาไม่ต้องตัดนะครับ เสาก็มีอยู่เหมือนเดิมสำหรับ จะใส่ชุดนี้นะครับ หรือว่าให้ใส่ชุดสองนิ้วนะครับ ถ้าจะให้มัน service อะไรง่ายก็ตัดไปเลยนะครับ เพราะว่า มันเอาไว้แค่ดามด้านในนะครับ แต่เรื่องความแข็งแรงก็ยังทนทานเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเรายังมีเสาต้นเดิมอยู่นะครับ ถ้าเราไม่ตัดก็ลำบากนะครับ มันจะเบียดส่วนนี้ครับ คือแต่ถ้าเป็นชุดนี้คือใส่ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นคาบูที่ที่ใหญ่ขึ้น ทางเดิน ไอ ดี ที่ใหญ่ ระบบจ่ายน้ำมันที่ดีกว่าเดิม เยอะกว่าเดิม ทางเดิน ไอ ดี ก็ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ดูดูด้านนี้นะครับนี่ ทางด้านนี้นะครับ จากสองนิ้วเป็นสองนิ้วสอง ใหญ่กว่าเดิมเยอะนะครับนี่ ทางเดิน ไอ ดี ก็นี่ครับ เป็นโคลีดนี่ แบบนี้ คอลีดที่ทำตัวนี้คือเป็นคอลีดแบบเยื้ององศานะไม่ได้เป็นคอลีดแบบวิ่งตรงๆมานะครับไอคอลีดสำหรับวิ่งตรงๆนั่นเอาไว้ใส่สำหรับ รถที่ตัดเสาที่ทำเป็นตู้กองใหญ่นะอันนั้นคือเป็น open ไปแล้วนะครับถ้าเป็นคอลีดตรงนะครับแต่ถ้ามันเป็นคอลีดแบบนี้ก็คือใส่สำหรับไม่ตัดเสานะครับ แต่ใส่คาบูเล็กก็ได้คาบูใหญ่ก็ได้นะครับคอลีดตัวนี้แต่รถท่านใดไม่มีตัวนี้ผมแนะนำนะครับให้ หามาใส่นะครับทางเรามีขายนะครับตัวไม่กี่บาทนะครับตัวนี้แป้นรองไฟเบอร์นะครับนี่เป็นชุดแบบนี้นะครับ ไออุปกรณ์ทุกชิ้นส่วนตัวนี้สามารถแยกชิ้นได้หมดเลยครับนี่จะแยกเฉพาะคอลีดหรือแยกแค่แป้นไฟเบอร์หรือจะเอาแค่ท่อยางท่ออะไรเงี้ยบางทีมันใช้ไปนานสีมันซีดมันฉีกขาดมันแตกหักก่อนที่จะรถใช้ก่อนที่จะเอารถไปใช้งานก็แนะนำให้ service เปลี่ยนก่อนนะครับนี่ ถ้าท่านใดสนใจแบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับของมีพร้อมส่งเลยครับ คาบูยูมาแท้ตัวนี้เป็นคอ ไอ ดี สองนิ้วสองครับเนี่ยเป็นคอ ไอ ดี ครบเซตแบบนี้แล้วก็ คอลีดโมเยื้ององศางาน ซี เอ็น ซี พร้อมแป้นรองไฟเบอร์โอเคนะครับชุดนี้อยากได้ทักมานะครับราคาทักมาครับเดี๋ยวแจ้งให้ผมก็ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะครับน่าจะประมาณอยู่นะ สามพัน สี่พัน กว่าๆเนี่ยประมาณนะครับโอเคครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ